ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมาทุกคนเนี่ย มาดูสิ่งที่เราไม่ควรจะทำในแบบ Murder Mystery 2 นะครับผมนะวันนี้ไม่ได้จะมาเล่นนะครับผมแต่ว่าจะมาสอนเฉยๆทุกคนมา ข้อหนึ่งเนาะก็คือการเยาะเย้ยก็คือแบบตอนเวลาเราเล่นแบบ ชนะใช่ปะเรายิงฆาตกรได้เรายิงฆาตกรสำเร็จเนี่ย แล้ว เราก็ไปเยาะเย้ยเขาอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำนะครับผมนะ เพราะว่าส่วนมากที่ผมไปเล่นเนี่ยผมก็เจอค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะ แบบเช่นสมมติว่าผมเนี่ยเล่นเป็นฆาตกรแล้วผมแพ้แล้วไอ้ sheriff พวกนั้นอ่ะ มันยิงผมชนะแล้วมันก็มาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันก็แบบมาเต้นมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมัน บางทีมันก็เกินไปนะครับทุกคน อย่างที่สองก็คือการ scammer หรือว่าการหลอกลวงผู้เล่นคนอื่นนั่นเองทุกคนซึ่ง สมมติว่าเราต้องการจะเทรด MM2 กับ PetSimX หรือแบบอื่นเช่น Adopt Me หรือแบบที่มันมีการเทรดซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะทุกคนก็ ต้องรู้นะว่าของที่เรามีมีอะไรบ้างเนี่ยเช่นผมเนี่ยมี godly แต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็มีไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้ก็คือช่วงนี้คือโดนอันนี้ค่อนข้างบ่อยเนาะก็คือโดน scam หรือว่าโดนโกงค่อนข้างบ่อยเลย ใช่ บ่อยจนเริ่มไม่อยากซื้อเท่าไหร่ละ ข้อ3เนาะก็คือ ข้อ3คือการขอของเนาะทุกคนไม่ว่า คุณก็คือส่วนมากที่ผมเข้าไปเล่นอ่ะคือเราก็จะเจอคนขอของบ่อยค่อนข้างพอสมควรเลยนะทุกคนไม่ว่าจะแบบ Please Glody หรือ Please Kenif หรือ Please Gun หรือ Please อะไรก็แล้วแต่ก็คือแบบง่ายๆคืออยากได้มีดฟรีว่างั้นอ่ะอยากได้มีดฟรีอยากได้ปืนฟรีหรือเอาง่ายคืออยากได้ของจากคนนั้นอ่ะฟรี ซึ่ง คนส่วนมากที่เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะตอบว่า no หรือแบบไม่นั่นเองนะทุกคนเนี่ยมีคนเทรดมาอีกแล้ว ตอนเวลาแบบมีของเยอะเนี่ยมันก็จะมีคนเทรดมาตลอดเลยนะไหนดูที่มีอะไร โอ้ย สำหรับคลิปนี้คุณก็มีเท่านี้ทุกคนก็แค่มาบอกเฉยๆว่าสิ่งที่เราไม่ควรจะทำใน M2 เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะทุกคนก็ไปแล้วครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ อ้าวเป็น sheriff เหรอ